สนับสนุนโดยโตโยต้า
อ้อ
เฮ้ย ทำไมสบายขนาดนี้
<laughs> อากาศมันช่างแบบ อบอุ่นแบบมีลมเย็นๆชิลๆผ่านมาจังเลยเนาะคุณเนาะ
ลมเย็นซะผมปลิวเลยทีเดียว
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีค่ะ
On the Way ใช่แล้วนะฮะวันนี้นะฮะเรา
On the way
On the Way พาทุกคนมาแค่ตรงนี้เองใกล้ๆในกรุงเทพ
ตรงนี้คือตรงไหนเหรอ
คือเอกมัยซอย 6 ครับ
ถูกต้อง คือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครที่ชื่นชอบน้องหมา
อุ้ย
แบบว่าเป็นชีวิตจิตใจมากๆเลยนะ คือไปไหนมาไหนนี่ก็ต้องพาน้องหมาไปด้วย
อือหือคุณเป็นคนหมาหรือแมวฮะ
ฮะ <laughs> ฉันเป็นคนแล้วกัน แต่เดี๋ยวถามนิดนึงที่พามาด้วยเนี่ยคือพันธุ์อะไร
ที่ฮะ
<laughs>
หมายถึงผมเหรอฮะที่พามาด้วยคือ
ใช่
<laughs> มันอยู่ตรงไหนเหรอฮะ
ฮะอย่า
อ๋อ
หุบเดี๋ยวมันหลุด
อ๋อ อืมอืมอืม
นิดนึงหุบไว้
อืม
เลี้ยงไว้เยอะนะเนี่ยดูท่าทางมีพันธุ์อะไรบ้างนะที่อยู่ข้างในเนี่ย
คือที่อยู่ในนี้นะฮะคือมีเป็นบรีดไว้เลยฮะเป็นแบบเป็นสายพันธุ์เลยฮะ
อ๋อเหรอ เยอะเลยใช่ไหม
สามารถมาเลือกซื้อได้มีรางวัลเพชรดีกรีรองรับด้วย
โอ้โหขนาดนั้นเลย
โอ้โหขนาดนั้นจะบ้าเหรอฮะอุ๊ย
เฮ้ยดูสิน่ารักมาก
ฮัลโหล
นี่แหละเป็นธรรมดาเวลาโยชิเจอเพื่อนหรือว่าคนคุ้นเคยก็จะทักทายเพื่อนเป็นธรรมดาในเวลาทักทายเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้
อุ๊ยคุณต้นอ้อ
นะ ฮะ ยังไงคุณเป็นไร
ขนหมานิ่มกว่าผมคุณอีกฮะ
จับ <laughs>
นี่ผมหรือไม้กวาดทางมะพร้าว
นี่ กำลังคิดอยู่ถึงว่าทำไมที่บ้านเนี่ยแม่บ้านเนี่ยจะเอาไปกวาด
<laughs>
<laughs> ขอยืมผมไปกวาดหน่อยได้ไหม
อ่ะแล้วทำไมเรามาพูดกันอยู่ในบริเวณที่เป็นบริเวณของน้องหมาฮะ
น้องหมา คือที่นี่เนี่ยชื่อว่า Dog in Town
Dog in Town
ถูกต้องเอกมัยซอย6
ที่นี่กำลังอินเทรนด์มากๆเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราไปดูในกระทู้เนี่ยนะฮะจะพูดถึงที่นี่เยอะมากเพราะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่คาเฟ่น้องหมาซึ่งมีน้องหมาหลายสายพันธุ์เลยนะฮะแล้วเป็นหมาตัวใหญ่ซะเยอะด้วย
ใช่ ถูกต้องคือคุณผู้ชมสามารถมากินเที่ยวเล่นที่นี่ได้แบบครบเลย
โอเค
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูดีกว่าว่าด้านในมีอะไรบ้าง
อ่ะ เป็นยังไงแล้วเราก็จะได้ถามกับเจ้าของร้านที่นี่ด้วยนะครับว่าคอนเซปต์ของเขาเนี่ยเป็นยังไงเขาเอาน้องหมามาจากไหนแต่ละตัวนะฮะแล้วก็ถ้าใครที่อยู่ทางบ้านเลี้ยงหมาเหมือนกันอยากจะเอามาเล่นที่นี่ได้หรือเปล่านะฮะถ้างั้นเราไปเข้าไปข้างในกันดีกว่าไหม
ไปเลยค่ะ
ไปครับไป
มาเร็ว
คุณต้นอ้อ โอ้ นี่หมาหรือหมี
ตัวใหญ่มากเลยอะ
เฮ้ยคุณแต่ตัวเนี้ยผมพูดจริงนะว่าขนเขานุ่มกว่าผมคุณอีกอะ
คุณเป็นอะไรกับผมฉันมากไปไหมเนี่ย
เอาละครับแล้วตอนนี้นะฮะเราอยู่กับคุณปอครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณปอเนี่ยก็เป็นเจ้าของร้าน
ใช่ครับ
Dog in Town
ใช่เลยทำไมถึงต้อง Dog in Town ฮะ
เพราะว่าเราเลือกจากสถานที่ก่อนค่ะ พอเราได้สถานที่ปุ๊บเราก็ตั้งชื่อว่า เอ๊ะ เราจะชื่อร้านอะไรดี เผอิญว่าได้ใจกลางเมืองเอกมัยเราก็เลยกลายเป็น
เออใช่
Dog in Town ค่ะ
ต้องบอกว่าใจกลางเมืองจริงๆนะ เพราะว่าเอกมัยซอย6อ่ะ
ใช่ ใช่แล้วโอ้โหบริเวณใหญ่ขนาดนี้นะฮะอันนี้
ใช่ ถูกอันนี้โยชิพอเข้ามาปุ๊บวิ่งเล่นเลยทันทีนะคะ
ใช่ครับผมอุ้ย
เห็นสนามหญ้าไม่ได้เลยใช่ไหม
เห็นสนามหญ้าไม่ได้เลยครับวิ่งเล่นเลยฮะแต่คุณอ้อมมาทีนี่คือหญ้าตรงนี้มัน
ใช่ คุย
หายเป็นหย่อมๆนี่คือเขาแทะไปหมดแล้วนะฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่หมาด้วยนะ
<laughs> ใช่
ควายด้วย
<laughs>
ที่นี่เขามีแต่หมา
อ๋อเหรอฮะเออ
ต้องถามคุณปอว่าที่นี่มีหมาสายพันธุ์อะไรบ้างคะ
โอ้เรามีหลากหลายสายพันธุ์มากเลยค่ะตั้งแต่ไซบีเรียนนะคะอลาสกัน คอลลี่ เวสตี้ Old English Sheepdog เดี๋ยวจะมีคอกี้มาเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
คอกี้เหรอ
เออ
ใช
ฮะ
คือสายพันธุ์อะไรบ้างก็ไม่รู้เลยรู้แต่ไซบีเรียนอย่างเดียว
่
แล้วถามหน่อยฮะว่าที่ Dog in Town นี่คือเปิดมานานยังครับคุณปอ
ตอนนี้ก็ประมาณ 5 เดือนแล้วค่ะ
อ๋อ
วิใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
ใช่
ร้อนเข้ากับอากาศด้วย
เปิดมารับหน้าร้อนเราเลยพอดีนะฮะ ตะกี้เรามีพูดคร่าวๆแล้วว่าที่นี่นะฮะสามารถมากินได้เที่ยวได้แล้วก็เล่นได้
อืม ใช่
ใช่
อยากจะรู้ว่าที่นี่คือมีน้องหมาถ้าสมมติน้องหมาจากทางบ้านพามาเล่นที่นี่ด้วยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือที่นี่ของเราต้อนรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ไม่มีสุนัข อยากจะมาเล่นสุนัขก็มาเล่นที่ร้านได้
อืม
เรามีประมาณเกือบ 11 ตัว
โอ
แล้วก็ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าที่แบบอยากจะเอาน้องหมาที่บ้าน
้
เอาสุนัขที่บ้านเนี่ยมาเข้าสังคมก็พาน้องหมาเข้ามาที่นี่ได้
ก็เลย
เอา
เหมือนกันใช่
พาโยชิมา
เอาหมามาเข้าสังคม
กิจกรรมที่นี่มีอะไรบ้างอะคะ
ถ้าสำหรับน้องหมาค่ะ
การ
เรามีสนามหญ้านะคะขนาดพอเหมาะให้วิ่งเล่น
อืม
แล้วก็มีทั้งบริการอาบน้ำตัดขนทำสปาเป็นไฮโดรโอโซนสปานะคะ ที่แรกที่เดียวในประเทศไทย
หึ
อะไรคือไฮโดรโอโซนครับขอขยายความหน่อยฮะ
อ๋อ ใช่เป็นยังไง
ไฮโดรโอโซนสปาคือเราจะเอาเครื่องโอโซนนะคะเข้าไปในอ่างสปา เพื่อที่จะทำให้ความสะอาดลึกถึงรูขุมขนของน้องหมาเลยทีเดียว
โอ้โหแสดงว่าน้องหมานี่ก็ต้องสะอาดมาก
โอ้โห
ใช่
เลย
ค่ะ แช่สปาเหมือนคนเลยค่ะ
รับอาบคนไหมฮะ
<laughs> อ่างพอเหมาะอาบได้ค่ะ <laughs> ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
คือลงไปทั้งคนและหมาได้ไหม อยากจะลงไปด้วย
ได้
เออ
แล้วคือมีสปา มีอาบน้ำน้องหมาด้วย
มีโรงแรมด้วยค่ะสำหรับ
อ๋อ
ผู้ปกครองที่อยากจะแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ไประยะเวลานานก็เอาน้องหมามาฝากไว้กับเราก็ได้เราปล่อยวิ่งเล่นสบายมากเหมือนไม่ได้ขังกรงอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะ คืออย่างเช่นจะไปแบบ
อืม
5 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะก็เอาหมามาฝากไว้ใช่ไหม
อันนั้นขายเถอะ <laughs> อันนั้นขายเถอะ
นะ ของแนวนานไปย้ายประเทศเหรอคุณ <laughs> นานไป5 ปีเนี่ย
<laughs> ย้ายบ้าน
ใช่ของแนวย้ายบ้านและเห็นบอกว่ากำลังจะมีทำเป็น
ค่ะ สระว่ายน้ำ
สระว่ายน้ำ
ฮะ
ใช่ค่ะมีสระว่ายน้ำน้องหมาด้วยค่ะ
ตรงไหนครับหมายถึงว่าด้านหลังเหรอฮะอุ้ยแถวนี้บริเวณมันใหญ่มากเลยใช่ไหมฮะ
ด้านหลังค่ะด้านหลังใช่ค่ะ ก็พอสมควรค่ะระดับหนึ่งค่ะ
นี่คือ
อ๋อ
โอ้ได้ทำเลดีขนาดนี้ใจกลางเมือง
สระว่ายน้ำด้วยอะคือเหมือนครบมากเหมือนกัน
ใช่คือจริงๆอะเราตั้งใจทำเพื่อน้องหมาเฉพาะของในร้านเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากจะมาใช้บริการเนี่ยก็ยินดีค่ะเพราะว่าเราทำกิจการเนี่ยเราไม่ใช่จะเอาน้องหมามาเพื่อเหมือนแบบ
อืม
ขายอย่างเดียวอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
สุขภาพเขาอุปนิสัยเขาหรือว่าการผ่อนคลายของเขาก็เป็นเรื่องสำคัญสำหรับเราเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็
อืม
ใช่ฮะ
อืม
เลยต้องการที่จะมีพื้นที่ให้น้องหมาวิ่งเล่นแล้วก็สระว่ายน้ำให้น้องหมาออกกำลังกาย
แล้วก็คือในระหว่างที่รอน้องหมาไปวิ่งเล่นกันทำสปากันอะไรอย่างนี้
อืม อืม
คนที่พามาก็สามารถที่จะ enjoy กับอาหาร
ใช่ค่ะ
ที่นี่เหมือนกันมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานป่ะฮะ
ใช่ค่ะเรามีเป็นอาหารประเภทฟิวชั่นค่ะก็จะมีพวกเบอร์เกอร์สปาเกตตีข้าวก็มีค่ะแล้วก็ขนมหวานก็เป็นขนมเค้กแล้วก็น้ำเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
โอ้ยจริงๆแล้วคือว่าเวลาที่พาน้องหมามาสปารอน้องหมาแบบว่ายน้ำเล่นสปาอะไรเงี้ยเราก็สั่งอาหารรอทานได้เลยเนาะ
ใช่ ค่ะ ใช่
ใช่ฮะก็ต้องแบบเหมือนกับว่าเออเอาใจทั้งคุณเจ้าของแล้วก็คุณน้องหมา
ดีมาก น้องหมาด้วย
ใช่เราอยากให้ที่นี่เป็น
ด้วยฮะ
อืม
แหล่งรวมสำหรับความการพักผ่อนสำหรับเจ้าของแล้วก็น้องหมาไปพร้อมๆกันเลย
แล้วแบบนี้ถามหน่อยสิฮะว่า
อืม
สุนัขน้องหมาแต่ละตัวที่อยู่ที่เนี่ยฮะคือเราเอามายังไง
ค่ะ
อืม
เราเลี้ยงเขามาตั้งแต่เขายังเด็กหรือว่า
เด็กๆหรือเปล่า
เราเอามาตอนเขาโตแล้ว
เราตั้งใจที่จะทำคาเฟอยู่แล้วค่ะเราก็เลยนำน้องหมาเนี่ยเข้ามาเลี้ยง
อยากจะเข้าไปดูด้านในแล้วว่ามีอะไรบ้างอยากเห็นน้องหมาด้วย
ไปครับไปข้างในกันดีกว่าครับ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ไปค่ะ
ไป
สนับสนุนโดยโซดาสิงห์
ไปกันเลยครับ
เชิญค่ะ
ขอบคุณครับผู้หญิงไปก่อนเลยไปก่อนเลยครับคุณปอ
โอ้โห เข้ามาในคาเฟ่แล้วว้าวว้าว
เย็นเลยเย็นเลย
มีน้องหมาตัวใหญ่มาก
<laughs> โอ้ นี่ฮะ
ฮะทำไมคุณ
นี่ถ้าลูกตีมือเลยนะฮะเขาให้ล้างมือก่อนนี่นะครับ
ไหนไหน อ๋อมา
นี่ล้างมือนี่ครับล้างมือก่อน
ก็คือที่นี่ต้องล้างมือก่อนถ้าสมมติว่าเราจะเล่นกับน้องหมาเพราะว่า ถ้าไม่ล้างมือเนี่ยไม่ดีนะคะ เดี๋ยวสุขภาพน้องหมาจะไม่ดี
อ๋อนะฮะนี่คือเป็นข้อบังคับของที่ร้านเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเราจะรบกวนลูกค้าค่ะพอเข้ามาปุ๊บอยากเล่นกับน้องหมาล้างมือก่อนเลย
อืม
มีข้อบังคับอะไรบ้างครับที่ร้านนี้
ค่ะ ที่ร้านก็จะมีแค่ขอให้ลูกค้าค่ะล้างมือก่อนที่จะเล่นกับน้องหมาหรือว่าทานอาหารนะคะแล้วก็ห้ามอย่างเด็ดขาดก็คือห้ามให้อาหารคนกับน้องหมาค่ะ
อืมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดใจเนาะอร่อยกว่า
ห้าม ไม่จริงๆแล้วใช่สุขภาพน้องหมาสำคัญกว่าค่ะเพราะว่าอาหารคนเนี่ยมันปรุงแต่งมาแล้วเรียบร้อยค่ะน้องหมา
สุขภาพด้วยเนาะ
ผมล้อเล่นนะผมล้อเล่น
ไม่ได้
แล้วอย่างน้องห
<laughs>
<laughs> ค่ะ
มาที่นี่อะค่ะ เห็นบอกว่ามีชื่อที่เป็นแบบเอกลักษณ์ด้วยเป็นชื่อที่แบบ
ใช่ค่ะ
ใช่ฮะ
ในเมืองยังไงบ้างนะคะชอบ
ตอนนี้ชื่อเพลินจิตค่ะเพลินจิต
เพลินจิตคุณไหมคุณ
ตัวนี้คือเพลินจิตนะฮะ
ใช่ค่ะ
เป็นสถานีรถไฟฟ้า BTS
ใช่ค่ะ
ใช่มีกี่ตัวนะฮะที่นี่
อยู่ข้างหลัง 11ค่ะ
11ตัวแล้วแบบนี้มีชื่ออะไรบ้างนะฮะ
เพลินจิตชิดลมทองหล่อสาทรสุรศักดิ์อารีนานา โอ้ยเยอะแล้วค่ะ
อ้าว
จำไม่ได้แล้ว
7 ตัวแล้วอีก 4 ตัว
<laughs> 7 ตัว
อีกสี่ตัวก็จะมีสะพานตากสินบางหว่าวงเวียนใหญ่นะฮะ
<laughs> ตอนนี้กำลังมีน้องหมาตัวใหม่กำลังรอให้ลูกค้าประกวดตั้งชื่อกันอยู่ค่ะ
เอาผมว่าพระโขนงก็ดีนะฮะ
อยากรู้ได้มาว่าทำไมถึงเลือกตั้งชื่อเป็นตามสถานีรถไฟฟ้าอะคะ
<laughs> ก็เพราะว่าเราอยากให้มันเป็นกิมมิคเล็กๆอะค่ะของสำหรับในร้านเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าให้ตั้งชื่อว่าแบบ
อุ้ย แขกมาครับมีแขกมาฮะแขกมาอยากเข้าห้องครับ
ตัวนี้ชื่อนานาค่ะ
แขกมาฮะ
พอดีเลยคุณชื่อนานาแถวนั้นมีแขกเยอะ
นานา นานา
อันนี้ไงมาเร็วนานามาเร็ว
นานา อ๋อก็คือว่าคุณปออยากจะให้อยู่แบบเหมือนแบบอยู่ในเมือง Dog in Town เลยตั้งชื่อ
ใช่ค่ะคืออยากให้มัน relate กับชื่อร้านนะคะเพราะร้านชื่อ Dog in Town ก็เลยอยากให้ลูกค้ารู้สึกมาแบบเอ้ยที่นี่มาไม่เหมือนที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะชื่อน้องหมาก็แปลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
อ๋อ นี่กี่เดือนแล้วคะ
เพลินจิตนี่7 เดือนค่ะ
โอ้
ตัวที่ตัวที่โตที่สุดในนี้คือกี่เดือนฮะ
ตัวนั้นค่ะชิดลมค่ะชิดลม11 เดือนค่ะ
ชิดลม
ชื่อโอ้ยแบบนี้ก็ยังเด็กๆกันหมดทุกตัวเลยใช่ไหมฮะ
ยังเด็ก ใช่เด็กๆทุกตัวค่ะอย่างตัวรุ่นค่ะตัวใหญ่ค่ะอันนั้นสาทรค่ะตัวสีดำๆสาทรก็7
นั่น
เดือนค่ะอายุเท่า
สาทร7 เดือน
สาทร สาทรสบายมากอยากจะให้กล้องช่วย insert ไปหน่อยนะฮะว่าตอนนี้คือหลับแบบปากคาอยู่กับขาเก้าอี้อะฮะ
ใช่ สาทรเหมือนเด็กค่ะเด็กแบบเด็กติดจุกนมอะค่ะ
อ๋อ
ต้องแบบคาบจุกนมแล้วก็นอนหลับอันนี้ก็กัดเก้าอี้แล้วก็หลับ
อ๋อ
7 เดือนอย่างนี้ถ้าสมมติว่าเขาโตเต็มเต็มวัยเลยเขาจะตัวใหญ่ขนาดนั้น
ถ้าอย่างสาทรค่ะสาทรเป็นอลาสกันค่ะโตเต็มที่ได้หนักประมาณ70โลค่ะ
แล้วตอนซึ่งตอนนี้กี่โลแล้วฮะ
70 โล
ประมาณ30กว่าๆ40
โอ้ก็จะขึ้นไปอีกเท่าตัวหนึ่งเลยเห
นี่คือ
ใช่
รอ
ตัวใหญ่มากเลยนะ
ค่ะโตเต็มที่ตอนประมาณขวบถึงขวบครึ่งค่ะ
นี่ตื่นแล้วและอย่างนานาอย่างนี้เขาเรียกว่าพันธุ์อะไรนะคะ
เวสตี้ค่ะ
อะไรนะฮะ
เวสตี้เวส
เวสตี้เหรอ
เวสตี้
ไฮแลนด์ไวท์เทอเรียค่ะ
นานาโชว์ตัวหน่อยเร็ว ให้กินหน่อย
แล้วนานานี่อายุกี่เดือนแล้วคะ
นานาประมาณ5 เดือนค่ะ
นานายังเด็กอยู่เลยอะ 5 เดือนเอง
ใช่ค่ะ นานาเป็นหมาที่อาบน้ำได้5 นาทีเท่านั้นค่ะ
ทำไมคะ
อ๋อ
กลับกลายสู่สภาพเดิมเพราะว่านางซนมากค่ะ
อืม
มาเดี๋ยวเกาพุงให้มา
เหมือนเด็กใช่ไหม เน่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 โอ้โหพอแบบจะกินขนมปุ๊บนี่คือแบบ
ไหน
ขอมือ
ต้องให้นั่งค่ะต้องให้มันนั่ง
ไหนหนูขอนิดนึงนะคะ อุ้ย
ลองเพื่อนจะกินแรงนะคะ
สะพานควาย
อานา
สะพานควายกินขนมหน่อยลูกสะพานควาย
อาลีมา
อันนั้นน่ะอันแน
ขอมือหน่อยครับขอมือหน่อยเอ่ อขอมือหน่อย
โอ้โห
อาลีมา
อ่า
โอ้โห
อาลีมาเร็วอาลีอาลี
นี่อีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้ว นี่สมาชิกหนึ่งตัวอารี
ทำอะไร
ตัวนี้ชื่ออารีโอ้ต้อง
อาลีบาบา
อารี
โหอาลี
อาลีเป็นพันธุ์คอลลี่ค่ะ
พันคอลี่
ใช่
กี่เดือนนะคะอารีตัวนี้
อาลี
ประมาณ5 เดือนค่ะ
ขอมือขอมือก่อนขอมือขอมือก่อนขอมือ
เพลินจิต
เพลินจิตกินอย่างเดียวแล้วจะกินพอไหมเนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่ขนาดนี้จะกิน
ดูดิ เม็ดเม็ดเท่านี้
แล้วเวลา ตัวใหญ่ขนาดนี้เขาต้องกินเยอะมากไหมคะ
ตัว ตัวเท่าช้างเลย
ไม่ค่ะ
โอ้โหใจเย็นใจเย็นลูกอ่ะ
วิธีการให้อาหารน้องหมานะคะวิธีการ
เขาให้ไงนะคะ
ต้องเอาขนมวางไว้ในมือค่ะ
อ๋ออุ้ยเดี๋ยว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 
เฮ้ย อ่าอ่า
สาทรตื่นนะคะ
สาธรเห็นคนเห็นตัวอื่นกำลังกินขนมเดี๋ยวใจเย็นๆเดี๋ยวให้กินแป๊บหนึ่ง
อ่าสาทรมานี่เร็ว
มันจะเป็นตัวเดียวค่ะที่กินแรงเวลาแบบลูกค้าให้ก็ต้องระวังค่ะเวลาให้นะคะ
แพงมาก
เออใช่
เอาขนมวางไว้บนมือค่ะถ้าขนมวางไว้บนมือแล้วให้เขากินอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ ดูดิ อ๋อ
ผมจะถามเลยว่าแล้วแบบเนี้ยฮะคือลูกค้าที่มาถ้าเป็นเด็กเล็กมากๆเนี่ยฮะต้องเตือนเขาไหมต้องเตือนผู้ปกครองเขาไหมฮะว่า
ค่ะ
เวลาเล่น
ให้อาหารอะไรเงี้ย
ลูกค้าที่นี่มีตั้งแต่แบบระดับคลานค่ะระดับ
แต่เนาะ
เด็กๆเลย
คลานแบบเบบีทารกก็มีค่ะแบบคลานเลยค่ะพวกนี้เขาก็อยู่กันได้สบายไม่มีปัญหาค่ะ
อ่าฮะ อืม แล้วแบบนี้จะมีเป็นบางเวลาไหมฮะที่เราจะต้องปล่อยหมาทุกตัวออกไปวิ่งข้างนอกตรงสนามหญ้าอย่างเงี้ยครับ
อืม
ปกติเราจะให้เขาทานข้าวเย็นนะคะตอนประมาณช่วง4 โมงครึ่ง5 โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ถ้าเกิด
อือฮึ
แดดร่มเนี่ยเราก็จะปล่อยเขาไปวิ่งทานข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพักผ่อน
แล้วที่ร้านนี้ปิดกี่โมงนะฮะ
ร้าน11 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
3 ทุ่มก็คือหลังจาก3
ใช่
ทุ่มน้องหมาก็จะกลับเข้าห้องนอนหมดเลยป่ะฮะ
ใช่ค่ะเรามีโรงแรมด้านหลังพวกนี้ก็จะเข้าไปนอนในโรงแรมด้านหลัง
ก็คือแต่ก็จะอยู่จน3 ทุ่มจนส่งลูกค้ากลับบ้านหมด
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะที่ร้านเราจะไม่มีเปิดเป็นรอบค่ะก็คือเข้ามาช่วงเวลาไหนก็เจอน้องหมาได้ทุกเวลาเลยใช่ค่ะ
แล้วคอม อ๋อ ก็คือว่าจะให้น้องหมาก็คืออยู่ในนี้เลย
ใช่อยู่ในนี้ตลอดค่ะตั้งแต่ร้านเปิด11 โมงถึง3 ทุ่มเลย
ถึง 3 ทุ่ม
อืม
ใช่ค่ะ
แบบนี้ก็คือว่าสุนัขที่นี่รู้มาว่าทุกตัวเป็นตัวผู้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะอะไรอะครับ
เพราะว่าตอนแรกเนี่ยเราได้น้องมาเนี่ยเป็นตัวผู้ก่อนค่ะ คือการที่จะเลี้ยงตัวเมียตัวผู้ร่วมกันเนี่ยอันเนี้ยไม่น่าจะโอเค เพราะเวลาที่โตขึ้นเนี่ย ตัวเมียเขาก็จะมีรอบเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็น
อืม
อ่าฮะ
ปัญหาได้
แล้วพันธุ์ไหนที่แบบ เป็นพันธุ์ที่แบบเขานิยมในบ้านเราในเมืองไทยมากๆเลยอะคะ
ผมเดา
อะไรคุณ
บางแก้วฮะ
<laughs> ตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ลูกค้าอยากได้เนี่ยจะเป็นพันธุ์คอกี้ค่ะ คอกี้คือพันธุ์ที่เป็นพันธุ์น้องหมาของควีนอลิซาเบธอะค่ะ
ใช่อย่างนี้ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เหมือน
อันนี้
เหมือนหมาไส้กรอกอะ
เหมือนหมา
ใช่ใช่ค่ะ
เหมือนหมาไส้กรอกอะแต่หมาไส้กรอกมันจะเป็นฮัชพัปปี้เนาะแต่อันนี้มันเป็นหมาแบบ
ใช่ค่ะ
เหมือนหมาหัวโตตัวเล็กอะฮะ
แบบ
ใช่
หูเหมือนกระต่ายอย่างเงี้ย
ใช่เขาน่ารักค่ะ ตอนนี้ลูกค้าแบบอยากได้กันมากเลยสอบถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกันใช่ค่ะ
โอ้น่ารักมากเลยอะ
อันนี้ก็จะเป็นพันธุ์สายพันธุ์ใหม่ค่ะที่ทาง
อืม
ที่ทำมา
ร้านกำลังจะเข้ามาค่ะ
แสดงว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยถ้าคุณผู้ชมมาก็จะได้เห็นตัวนี้ที่ร้านนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว้า
อุ้ยผม
วว้า
อุ้ยผมชอบอะอยากได้
วสมาชิกใหม่ วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณคุณปอมากเลยเนอะเพราะว่า
ใช่ครับแต่อย่าเพิ่งขอบคุณนะคือขอบคุณบางส่วนได้เพราะว่าเดี๋ยวส่วนต่อไปเดี๋ยวคุณปอก็จะทำอาหารให้เรากินด้วยนะ
คะ อ๋อใช่เรื่องนี้พลาดไม่ได้เรื่องการกินเนี่ย
เรื่องกินนี่ยอมไม่ได้เลยครับคนนี้
ยอมไม่ได้จริงๆแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวให้คุณปอฝากร้านนิดนึงนะคะมีเวลาให้15วินาทีค่ะ
โอ๊ย
บ้าเหรอไม่ได้ฝากอินสตาแกรม
อ๋อไม่ใช่ เอาเหรอ
เออ
ก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจที่จะเข้ามาใช้บริการในร้าน Dog in Town นะคะ Dog in Town หาไม่ยากเลยค่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่ามาจากทาง BTS นะคะ ก็ลง BTS เอกมัยค่ะ ตรงเข้ามาในถนนสุขุมวิท 63 นะคะ แล้วก็เข้าซอยเอกมัย 6 ค่ะ ตรงเข้ามานิดหน่อยค่ะ ประมาณ 200 เมตร เลี้ยวขวาซอยแรกเจอร้านเลยค่ะ
ครับผม
อืม
เอาละครับกลับมาอยู่กันต่อนะฮะกับรายการ On the Way นะครับและนี่ก็คือช่วง Soul in Trend
So in trend
ช่วงนี้นะฮะ in trend สุดๆเลยนะครับเพราะว่า
อืม ใช่
เราอยู่ที่ร้าน Dog in Town ใช่ไหมนะฮะ
อืม
ตอนนี้นะฮะ พูดถึงแฟชั่น พูดถึงแฟชั่นคนเนี่ยพูดไปเยอะมากแล้วฮะ
อ๋อ
ต้องพูดถึงแฟชั่นของน้องหมาบ้าง
น้องหมา เออยังไงเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้นะฮะแฟชั่นของน้องหมานะฮะ คืออย่างบ้านเราถ้าจะหน้าร้อนเราก็มีแฟชั่นบิกินี่ชุดว่ายน้ำนี้ใช่ไหม้
ชุดว่ายนำ
ใครอยากแต่งตัวน่ารักน่ารักเจ้าของแบบน่ารักแอ๊บแบ๊วฟ
อืม
รุ้งฟริ้งหมาก็ฟรุ้งฟริ้งได้
คือเดี๋ยวนี้เขามีแฟชั่นชุดว่ายน้ำสำหรับน้องหมาด้วยเอาให้แบบว่าเข้ากับคนเลย
ใช่ ใช่ฮะ
อืม
จะฮิปฮอปก็มีนะ
หรือจะเปรี้ยวจี๊ดหวานแหววใส่บิกินี่
จะใส่สูทก็มีฮะเออ
เออ จริงๆแล้วแบบว่าน้องหมามีเป็นแบบใส่หมวกด้วยนะใส่หมวกว่ายน้ำอะคุณ
จริงเหรอ
ใส่แว่นตาใส่แบบเก๋ๆเลยอ่ะ
นั่นแหละฮะเอาเป็นว่าถ้าอยากจะรู้นะครับว่า
อืม
หมาเนี่ยฮะสามารถที่จะแต่งตัวยังไงได้บ้าง
เออมีแฟชั่นอะไรบ้าง
แล้ว น้องหมาบ้านเราเนี่ยฮะเราจะสามารถไปซื้ออะไรมาแต่งเขาได้บ้างนะฮะลองดูภาพที่ผมประมวลมาให้หมดเลย
อื
อ่ะถ้างั้นไปดูกันครับ
ม
โอ้ยคุณ
โห
เฮ้ยอย่าเพิ่งดูแต่อาหารดิฮะ
ฮะ ทำไมล่ะ
พูดก่อนว่าตะกี้เป็นไงฮะแฟชั่นน้องหมา
โอ้โห เลิศเลิศทั้งนั้นเลย
คือ ไม่แพ้คนเลยนะฮะแต่งออกมาดูดีกว่าบางคนด้วย
จริงคุณ
ฮะ
ดูดีกว่าใครดูดีกว่าคุณใช่ไหม
อ๋อ <laughs> ดูดีกว่าบางคนเออ
นี่จริงๆแล้วแบบว่าคือถ้าแบบเป็นคนถ้าเป็นเจ้าของชอบแต่งตัวอยู่แล้วจับน้องหมาแต่งตัวด้วยแล้วก็แต่งให้เข้ากับเราหรือว่าจะแบบไปว่ายน้ำใช่ไหมเอาแบบให้เข้ากับเราไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่ เออ เออแบบเออก็ถือว่าเป็นไอเดียที่ดีเหมือนกันนะ
จริง
อ่ะแต่ก็คือตอนนี้นะฮะตะกี้เรามีพูดถึงไปแล้วว่าที่นี่นะฮะเที่ยวได้เล่นกับน้องหมาได้แล้วก็มีการ
กิน
กินได้นะฮะ
ถูก
ตอนนี้เราก็อยู่ในคาเฟ่นะครับผม
นี่คาเฟ่นี่
ตกแต่งแบบสไตล์ loft นะสไตล์แบบออกแบบดู
เออ
metal นิดนึงแล้วก็ดูแบบเท่ๆฮะ
ก็คือใช้เป็นเหล็ก แล้วก็
ใช่ฮะ
เหมือนแบบเป็นโรงงานนิดนึงนะคุณเนาะ
อ่ะแต่ไม่พูดถึงไม่ได้นะฮะอาหารของที่นี่นะครับผมที่เขาบอกว่าเป็นอาหารแบบแนว
อืม
fusion
อืม
fusion food นะฮะก็จะมีอะไรบ้างอันนี้นะครับอย่างแรกเลยที่อยู่หน้าผมเลยนะฮะ
นั่นคือ Dog in Town French Fry หลายๆคนรู้จักกันดีอยู่แล้ว French Fry แต่ว่า French Fry ที่นี่เขาจะมีแบบ spicy spicy นิดนึงนะ
มีการโรยผงปาปริก้านะครับ
อืม อร่อยมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก หวานหอม
อืมกลางวันแบบนี้นะ
เอาง่ายๆอ่ะ
ฮะ
คือแบบ
หิวไง
อร่อยมากเออหิวพอดีเลยฮะ
หิวมาก แล้วนี่อะไรแล้วนี่อะไร
อร่อยมาก อันนี้คือสปาเกตตี้เบคอน and ham with dry chili ครับ
เดี๋ยวชิมให้
ไหนคุณต้นอ้อคุณวนซ่อมมาให้ผมซ่อมหนึ่งสิฮะ อันนี้ได้ถือว่าเป็นเมนูของโปรดของผมเลยนะ
ที่มีเบคมีแฮมเบคอน
ใช่ ฮะ
dry chili ด้วย อ่ะ
เฮ้ยตะกี้คือแบบน้ำย่อยทำงานแล้วเลยอ่ะ คุณต้นอ้อคุณไม่เหมาะกับกินอะไรพวกนี้หรอกฮะนี่มันดูอินเตอร์คุณต้องกินพวกหมี่ซั่วอะไรพวกนี้แหละฮะ
หมี่ซั่ว แถวเยาวราชเหรอ คุณ อร่อยมากเลยอ่ะ แบบมันจะ
นี่ ถ้าช้อนใหญ่ขนาดนี้ไม่เรียกว่าชิมแล้วแหละ
มันซีรีส์ <laughs> จริงดูออกแนวจริงจังมาก ก็อร่อยกลมกล่อมเนาะ
เอาล่ะครับวันนี้นะฮะก็มีคำถามนะครับมาถามคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าวันนี้เรามี gift voucher นะครับจำนวน5ใบนะครับรางวัลละ200บาทนะครับผม
ใช่มาสนุกสนานมากินที่นี่ได้เลย
ใช่แล้วครับผมอ่ะวันนี้คำถามง่ายมากๆนะฮะถ้าใครที่ดูอยู่ตั้งแต่ต้นรายการนะจะต้องรู้ว่าที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะฮะชื่อว่าอะไรนะครับผมระหว่างข้อที่1
ถูกต้อง
Dog in the City
ข้อที่2 Dog in Town
อ่ะถ้ารู้แล้วนะฮะสามารถไปส่งคำตอบได้ที่ Facebook นะครับ
On the way
.com/onthewaytvshow นะครับผมโอเควันนี้นะฮะรายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะฮะต้องขอขอบคุณอะไรครับ
ขอบคุณโตโยต้าค่ะ
ขอบคุณเสื้อผ้าจากสิงห์ไลฟ์ครับ
ขอบคุณเสื้อผ้าของต้นอ้อนะคะจากบิชาไล
ขอบคุณ Mercy Skincare
ขอบคุณแป้งรองพื้นผสมวิตามิน Beauty Lip by Gel ค่ะ
และต้องขอขอบคุณสถานที่ที่นะฮะที่ Dog in
อุ้ยนั้นรีบไปตอบกันเลยนะ เพราะว่าโยชิบอกคำตอบมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
และก่อนจะจากกันไปวันนี้ เรามีคำถามมาให้ร่วมสนุกลุ้นรับ Mercy Sleeping Mask 2 ขนาดมินิ 10 กรัม สามารถเข้าไปตอบคำถามได้ที่ www.facebook.com/onthewaytvshow ผู้โชคดีที่ตอบถูกรับไปเลย Mercy Sleeping Mask 2 ขนาดมินิ 10 กรัมจำนวน 3 รางวัลครับ